You have defeated an enemy. Ultimate.
握って死ぬかね。
An enemy has been defeated. Shut down.
俺が行く。
Double kill.
生身の人間なんだ。そんな絶対な帝王人間には決められない。
Ultimate. Your team has destroyed a tower. Double kill. Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower. Triple kill.
โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผม ViewSan นะครับ ในคลิปนี้เนี่ยผมมีเซตไอเทม Allain patch ใหม่มาแจกครับ ก็คือเป็นเซตที่ผมไป วิจัยมานะครับ ก็เซตที่ผมไปวิจัยมาเนี่ยก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ผม ลอง test ดูตั้งแต่เซต full damage หรือเซตอะไรต่างๆแล้วนะครับ ก็ลงตัวเนาะก็เป็นประมาณเซตนี้นะครับผมไม่จำเป็นต้องเล่นเซต full damage อีกแล้วนะครับผมเล่นเซตนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าตอบโจทย์มากนะ มีทั้ง damage มีทั้งความอึดนะครับ ความไฟได้นานมากเลยนะครับ เห็นออกของแท้งอย่างนี้นะครับ damage แรงมากเลยนะ rune ก็ใช้เป็นเหมือนเดิมนะครับ ก็เป็น Rage Spirit Dragon Claw เหมือนเดิมนะครับผมก็ส่วน spell เนี่ยก็ใช้เป็นตันพื้นนะครับ ก็ไปดูกันครับว่าเซตที่ผมวิจัยมาเนี่ยมันจะแรงมันจะโหดขนาดไหนก็ไปดูกันเลยนะครับผม ตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ในเกมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เกมนี้เนี่ยผมชนเลนกับลิกเตอร์นะครับลิกเตอร์เนี่ยก็จะเป็นตัวละครประเภทที่เน้นเข้าแล้วออกเนาะเน้นตอดแล้วก็ออกนะครับ ซึ่ง Allain เนี่ยในช่วงต้นเกมเนี่ยอาจจะแพ้นิดนึงนะครับ เพราะว่า Allain เนี่ยไม่สามารถที่จะตามลิกเตอร์ได้ทันนะครับผมในช่วงต้นเกมเนาะในเขาก็เข้าออกนะครับ ผมแนะนำว่าในช่วงต้นเกมเนี่ย ฟาร์มไปก่อนนะครับผมแล้วค่อยหาจังหวะดีๆเล่นก่อนนะครับผม อันนี้คือผมมาตีปูเลยนะครับผมเพราะว่าลิกเตอร์ส่วนมากเนี่ยเขาจะดักพุ่มอยู่แล้วนะครับทุกคนเห็นไหมลิกเตอร์เขาจะดักพุ่มนะครับผม ตีปูก่อนนะโอ้โหชิบหายว่ะทุกคนผมโดนลาดปูอ่ะแต่ไม่เป็นไรนะครับผมถ้าเราไม่แพ้เลนเขาเนี่ยก็ถือว่าดีนะครับอันนี้คือพยายามตีทั้งคนทั้ง creep นะครับผมเนี่ยทุกคนเห็นไหมคือเขาแบบเน้นเข้าแล้วออกนะครับแบบตอดเลือดผมแล้วก็ออกเนาะ อันนี้ Allain ในช่วงเวล1เวล2เนี่ยก็อาจจะแพ้นิดนึงนะครับผม อาจจะต้องรอมี ulti นะครับ เหมือนเลนกลางจะมี fight แฮะ ไหวปะน่ะเพื่อน คลิปนี้เนี่ย ผมพากตอนฝนตกนะครับ ก็อาจจะมี เสียงรบกวนเล็กน้อยนะ ไม่รู้ว่าทุกคนจะได้ยินหรือเปล่านะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับผม หากใครกำลังมองหา ID RoV คุ้มๆ skin rare สวยๆ ผมขอแนะนำเพจนี้นะครับ แอดมินต้น TP7 เมโลท็อปอัพเพจบริการรับเติมเกมออนไลน์ 24 ชั่วโมง สะดวกคุ้มปลอดภัยใช้เพียงแค่ Open ID เท่านั้น แถมเกมอื่นก็ยังมีโปรโมชั่นสุดคุ้มไม่แพ้กัน สามารถติดตามข่าวสารได้ที่เพจ Mello Topup และแอด LINE Mello Topup แอด LINE Mello Topup มีแอดนำหน้าด้วยนะ เวล4แล้วนะครับ ไปเติมไฟมังกรได้เลยนะตอนนี้นะครับ ลิกเตอร์เขาเคลียร์ช้ากว่าเรานะครับ ยังไงเราก็ไปถึงก่อนนะ โอเคครับ เดินอ้อมไปนะ ตอนนี้ทีมเราคือยึดพุ่มอะไรไว้หมดแล้วนะครับ ก็น่าจะหาเล่นได้นะ โอเคครับ คีร่าเขาล่ามังกรมาแล้วนะ มีไฟหรือเปล่า เฮ้ย ลิกเตอร์เข้ามานะครับ โอ้โห ลิกเตอร์ เสีย flick นะครับ แต่ประเด็นคือแม่งรอด แล้วเราเสียมังกรด้วยนะครับ fight เนี่ย ผมว่าไม่ค่อยคุ้มเลยนะครับ น่าจะโฟกัสมังกรมากกว่านะ เสียดายเหมือนกันนะครับผม แต่ก็ไม่มีใครตายอะไรนะ ตอนนี้คือเป็นไปได้ก็ ฟาร์มไปก่อนนะครับผม ผมบอกเลยว่าถ้าเรียนมีดาบสายฟ้าในช่วงต้นเกมเนี่ยค่อนข้างที่จะเก่งมากเลยนะครับผม ก็เป็นไอเทม key หรือเป็น best item ของ Allain ในตอนนี้เลยนะ ผมบอกเลย โห แรดโดนนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับผม เราไม่เล่นเขาสุดอยู่แล้วนะ เขาจะเน้นอยู่แต่ในป้อมนะครับผม ถ้าเราเล่นเข้าไปเนี่ยจะเป็นการเสียเลือดโดยเปล่าประโยชน์นะครับผม เป็นไปได้เราก็เน้นตีอะไรล่อให้เขาเข้ามาเองนะครับผม โอเคผมได้เกาะไฟชิ้นเล็กแล้วนะ ค่อนข้างมี damage เล็กน้อยครับ โอเค กด ulti ไปนะครับ หลบนะ กบรวบสวยจัดช็อตนี้ โอ้โห เล็งเร็วมากก่อนนะครับ โอเคครับ สวย เก็บเร็วมากมาได้ ออกมาดาบสายฟ้าต่อนะครับ เฮ้ยวีล่า เฮ้ยวีล่าสวย ได้ปะ โอ้โห ไม่ถึงว่ะ ผมเอาแก๊กแทนนะครับผม รวบมาหน่อยเพื่อน โอเค รวบสวยนะ ตีธรรมดาไปเลยนะครับผม แล้วมวยไถมาอย่างนี้ไม่รอดครับ ผมเอาบทคัตเตอร์มานะครับ ตีได้เนาะ ก็ค่อนข้างจะซิกมากนะครับผม ก็เก็บแก๊กมาได้นะ ไฟนี่เราคุ้มมากนะ โอ้โห แต่กบเราตายนะครับ แต่ไม่เป็นไรยังคุ้มอยู่เนาะ เกมนี้ค่อนข้างตึงนะครับผม 30 ดาวต้นซีนะ ค่อนข้างที่จะ เล่นยากอยู่นะครับผม เคลียร์ creep ก่อนนะครับ ตอนแรกเนี่ยผม คิดว่าจะเคลียร์ creep อย่างเดียวนะ แต่ประเด็นคือคีร่าเนี่ยผมไปเอาลิกเตอร์นะครับ แล้วประเด็นคือ คีร่าเอาลิกเตอร์ลงด้วยนะครับ ตอนแรกผมคิดว่าเขาจะเอาลิกเตอร์ไม่ไหวนะ อันนี้ถือว่าก็ดีเหมือนกันนะครับผม เพราะว่าตอนแรกผมก็ไม่คิดจะเอาลิกเตอร์เหมือนกันนะ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
เรียวม้าลงมานะครับ ตีเรียวม้าก่อนนะ โอเค กด ulti หลบulti เรียวม้าไปนะครับผม พยายามตีให้ โดนนะครับ ต้องเลี้ยง 16 stack ไว้นะ โอเค ตีเรียวม้าไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับ ตีลิกเตอร์เนาะ โอ้โห เรียวม้ามันล่าเลยว่ะทุกคน ดูความหิวมัน แล้วผมรอดไง แล้วกบผมมานะครับ อันนี้กบลวกซิกมาจัดเก็บเรียวม้ามาได้ อันนี้เรียวม้าเสียเชิงนะครับผม โอเค เข้าไปตันพื้น Star Burst Steam ตายเถอะขอร้อง โอ้โห มันจะพิ้วอะไรขนาดนั้นนะครับ ดาบน้ำมึงพิ้วจังวะเพื่อน ซิงว่ะทุกคนไม่ได้ลิกเตอร์นะ ขออนุญาตกลับไปรีนะครับผม
家庭こそが重要なんだ。
แล้วตอนนี้ผมก็ได้ดาบสายฟ้ามาแล้วนะครับ best item key ของ Allain ในซีซั่นนี้นะ โอเคเรียวมาว่าไงไม่ต้องกลัวนะครับล้วงคาป้อมเลยนะครับ เพื่อนเรารอซ้อนอยู่แล้วเก็บเรียวมามาได้ โดดแก๊กออกมานะครับผมแล้วก็ออกมาอย่างซิกมาโอ้โหแม่งโดนฟิกดูดว่ะแต่ไม่เป็นไรนะครับต้องออกมาโอ้โหโดนวีล่าจุบแต่ไม่เป็นไรยังรอดอยู่นะครับผมนี่มันดวงดีจริงๆนะครับแล้วก็ให้เพื่อนเล่นต่อนะ อันนี้จังหวะนี้ผมต้องกลับไปรีนะครับผมไม่งั้นตายแน่นะแล้วจังหวะนี้ผมก็ลองหาดักดูนะครับโอ้โหแต่ประเด็นคือดักต่อไม่ได้นะครับแก๊กเปิด map เนาะผมก็เลยจำเป็นที่ต้องเก็บแก๊กก่อนนะครับผม แก๊กตายเถอะเพื่อนโอเคได้แก๊กมาแต่ผมก็ไม่รอดเหมือนกันนะครับโดน damage 3ตัวนะครับอันนี้ผมก็รับไม่ไหวเหมือนกันนะครับผม ตอนนี้เนี่ยก็สลับเลนแล้วนะครับผมก็สลับมาเล่นเลนบนนะ เหมือนตรงมังกรจะมีไฟนะครับเดี๋ยวผมเคลียร์ wave แล้วลงไปช่วยเพื่อนเลยนะครับผม อาจจะมีตัวหลุดมาสักตัวนะโอเคลิกเตอร์มานะครับ ตีลิกเตอร์ไปเลยนะโอเค slow ไป Starburst Stream นะครับกดตัดขึ้นไป กด2 slow ulti ลงไม่รอดครับตุ่มหาย ตามนี้ครับผมบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะดีมากนะเซตนี้นะครับผมตอบโจทย์พวกตอดนะครับ เฮ้ยแล้ววีล่าเลือดมันเหลือน้อยอ่ะเพื่อนเอาลงปะน่ะ โอ้โหถามจริงเอากันไม่ลงจริงเดี๋ยวผมมาปิดให้นะครับโอเคไม่รอดนะครับโดนผมปิดนะ ตอนแรกเนี่ยผมกะจะไม่มาแล้วนะให้กะจะให้คิวเพื่อนนะครับผมแต่ประเด็นคือฆ่ากันไม่ได้ก็เลยต้องมาปิดให้นะ ตอนนี้ผมมีไกอานะครับผมโดนวีล่าจุบก็น่าจะไม่ค่อยแรงมากนะครับอันนี้คือ ดันป้อมได้ชิวๆเลยนะโอ้โหโดนลาวิวตันว่ะและแก๊กดูด ไม่โดนนะครับผมอันนี้ชิวๆเลยนะเดี๋ยวหาฟาร์มแถวนี้ก่อนนะครับเราอยู่บนยาวเลยนะครับเน้นทำเลนไปเลยนะ เน้นทำเลนเรื่อยๆนะครับผม ทีมเราค่อนข้างเล่นสบายนะตอนนี้เฮ้ย2ตัวเลยเหรออันนี้เราพยายามโดด carry นะครับโดดลาวิวไปนะโอเคโฟกัสลาวิวนะครับตีลาวิวไปก่อนนะ โดนไปดีดาบสายฟ้าโดนไปดีโคตรแรงนะครับผมบอกเลย โอเคครับตีลิกเตอร์ต่อนะลิกเตอร์หนีไปไหนแล้ววิลล่ามาจุบแล้วเรามีไกอานะครับผมอย่างที่บอกว่า มันไม่ค่อยเจ็บมากนะครับถ้ามีไกอาเนาะจังหวะนี้ผมลำโหดเลยครับผมยื้อโคตรนานอะช็อตเนี้ยโอเคแล้วได้คอนพอดีนะครับลิกเตอร์ไม่รอดครับเก็บ triple kill มานะครับในช็อตนี้ผมบอกเลยว่าฝั่งตรงข้ามมีเบอร์นะครับผมโดนผมค้ำนะครับผม โอเคแล้วช็อตนี้ก็น่าจะขึ้นบ้านชิวเลยนะเน้นตีป้อมบนนะครับ โอเคตีไปเลยตีไปเลย เพื่อนรวบได้ปะ จังหวะนี้หาโดดนะครับโอเคแก๊กดูดครับไม่เป็นไรนะครับโดดลงมาแก๊กไม่รอดนะครับผมตันพื้นเร็วมาไปสตาร์บัสตีมโอเคเร็วมาก็ไม่รอดเหมือนกันเหลือแล้วอยู่ตัวเดียวแต่ตีผมไม่เข้านะครับและป้อมก็แตกเป็นที่เรียบร้อยนะครับและชัยชนะก็ตกมาอยู่ในทีมผมนะครับผมบอกเลยว่าเซตเนี่ยค่อนข้างที่จะตอบโจทย์ในหลายๆด้านนะครับทั้งด้าน จ่าย damage ค้ำ fight แล้วก็อะไรหลายๆอย่างที่เซตอื่นค่อนข้างที่จะทำไม่ค่อยได้นะครับผม ก็บอกเลยว่า อยากให้ทุกคนได้ลองเล่นดูนะครับผมแถมเกมนี้ผมกด solo rank ด้วยนะครับประมาณ 30 กว่าดาวเลยนะครับไม่ใช่น้อยๆนะประมาณ 34 กว่าดาวนะครับผม ก็ได้เป็น MVP ด้วยนะหรือจะเชื่อนะครับได้ M ด้วยน่าจะได้รับ damage กับ teamfight แหละ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง ViewSan ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับผมขอบคุณครับ